สวัสดีค่ะ ปิ่นนะคะ พบกับรายการ Whatever I Want อี พี ที่ สิบสอง แล้วค่ะ อี พี นี้นะคะ ปิ่นก็จะมาสอนในส่วนของการวาดสติกเกอร์ไลน์โดยตรงเลยค่ะ ก็จะมาสาธิตใน สอง แอปนะคะ ก็คือแอปแรกค่ะ จะเป็นแอปพลิเคชัน Adobe นะคะ ก็จะสอนเป็นเรื่องของสีพาสเทลค่ะ แล้วก็วาดรูปหมีนะคะ แล้วก็เป็นขนมหวานที่เราถนัดนะคะ ส่วนอีกแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ จะเป็นแอปพลิเคชัน procreate นะคะ แอปนี้ก็จะเน้นเป็นสีฉูดฉาดค่ะ แล้วก็เป็นการเขียนลายมือแล้วก็วาดรูปประกอบนิดหน่อยนะคะ ส่วนแอปอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ibisPaint นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ส่วนใครทำในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็แนะนำเป็น ibisPaint กับแอปพลิเคชัน Adobe ค่ะ ส่วนในเรื่องของแอปพลิเคชันอื่นๆ สามารถทำได้ไหม ก็ถ้าเกิดว่าสามารถทำรูปภาพเป็น พี เอ็น จี แล้วก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการได้ก็สามารถใช้ได้นะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดมาแอปพลิเคชันแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโทนสีพาสเทลค่ะ แล้วก็เป็นในส่วนของรูปหมีนะคะ แล้วก็เป็นขนมหวานที่เราถนัดค่ะ แล้วก็เริ่มวาดที่ขนาด square นะคะ คือ สองพันหนึ่งร้อยคูณสองพันหนึ่งร้อย ค่ะ ก็แนะนำเป็นเริ่มวาดที่ความละเอียดมากๆก่อนนะคะ เพราะจะได้เห็นรายละเอียดของงานเราได้ชัดเจนค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น palette สีพาสเทล การทำสติกเกอร์ไลน์นะคะ เราก็แนะนำให้ทุกคนคุมโทนนะ ส่วน brush ที่เราใช้เป็นวันในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็น brush oil นะคะ กดบวกเข้าไปอีก layer นึงค่ะ แล้วก็มาที่นี่นะคะ แล้วก็เลือกเป็นหัว oil ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็เราจะเริ่มวาดเป็นรูปหมีนะคะ อันนี้เราจะเพิ่ม palette สี ให้มันดูเป็นแบบนวลๆขึ้นมานะคะ ทุกคนจะเห็นความเป็นแบบดูครีมครีมของมันไหม ประมาณนี้ กาตก โอเคไม่เป็นไร มันจะดูเป็นนวลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดไป คือของอันเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะวาดซ้อนกันให้สีมันไม่ปนกัน เราต้องวาดอีก layer หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าวาด layer เดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย สีมันก็จะปนกัน นี่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราอยากจะวาดเป็นทับไป มันก็ต้องป้นบวกอีก layer หนึ่งแล้วก็วาดลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เราขอวาดในส่วนของหน้าหมีให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็หูเราจะเน้นเป็นแบบ ยังไงเราก็จะใช้สีใน palette สีนี้เพื่อเป็นการคุมโทนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็แก้มก็อยากให้มันชมพู อันเนี้ยสามารถดีไซน์หน้าหมีตามที่แต่ละคนถนัดได้เลยนะ มันค่อนข้างที่จะไม่เรียวไง มันก็เลยแบบ ไม่มีอันไหนถูกอันไหนผิด นี่ก็จะดูหน้าบึ้งๆหน่อยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตาเราก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเราอยากให้อันไหนอยู่ข้างหน้าก็มันจะอยู่ layer บนนะคะ ถ้าเกิดอยากให้อันไหนอยู่ข้าง ถ้าเกิดอยากให้มันอยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้ก็เลื่อน layer ใช้นิ้วนะคะ จิ้มมาแล้วก็สามารถขยับ layer ได้นะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้เนาะ ส่วนทีเนี้ยถ้าเราอยากวาดตัวตัวจะอยู่ข้างหลังเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ก็กดบวก layer มานะคะ แล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ มันก็จะแบบมาอยู่ข้างหลังแหละ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราอยากรวม layer ก็อย่างนี้นะคะ เราจะขยับน้องไปข้างบนนิดนึง เพราะเราวาดเท้าไม่ได้ รู้สึกอยากแก้หน้าน้องใหม่เลย ขอแก้ในส่วนของดวงตานะคะ แล้ววาดตาน้องดุไปนิดนึง นี่ได้แล้ว ดูอารมณ์ดีแล้วทุกคน แล้วก็อยากทำเป็นพื้นนะคะ แล้วก็อยู่ layer หลังก็มาอย่างนี้ เนี่ยเราก็ใช้อยู่แค่บัตรเดียวนะจริงๆสำหรับแอปเนี้ย เราก็เพิ่มความฟุ้งฟิ้งนะคะ ในการใส่แบบ วิงวิง นะคะ แล้วก็ในส่วนของขนมเราถือเป็นไอศกรีมที่เป็นโคนแล้วกันเนาะ แล้วก็ขอใช้โคนเป็นสีเดียวกับดวงตา แล้วก็ไอติมนะคะ ก็จะมีความละลายหน่อย ลูกแรก แล้วก็ซ้อนๆมา สักกี่ลูกดี สามลูก หรืออีก หรือเอาอีก <laughs> มีสีขาวนิดนึง เออ ดูเป็นครีมครีม แล้วก็เชอร์รี่เราอาจจะเพิ่ม palette สีนี้มาได้ นิดหน่อยเติมนิดหน่อย เออ มันก็จะดูแบบ ดูได้แหละ ส่วนสีเขียวแล้วก็ ได้แล้ว แล้วก็เราอยากใส่ sprinkle ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกเข้ามา แล้วก็ถ้าอยากเขียนข้อความอะไร จริงๆมันควรจะแบบเป็นสีเข้มๆอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าด้วยสภาพของปากกา ใช้นิ้วเขียนได้ไหม จริงๆสีมันจะออกมาเข้มๆอย่างนี้เลยทุกคน ปึ๊บ ประมาณนี้ ถ้าเราจะย้ายเราใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ มันก็จะแบบ ขยับขยายย้ายได้ประมาณนี้ แล้วก็เราอยากใส่ ส่วนของพื้นหลัง เพราะว่ามัน เรากลัวมันไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีอ่อนๆหน่อย อาจจะเป็นสี อืม ม่วงอ่อนได้ไหม ต้องลอง test ดู ก็จะเสร็จในส่วนของการวาด แล้วก็เอาที่มันเป็น palette สีออก ปุ๊บ แล้วก็กดปิดตาตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาพื้นหลังออกนะคะ layer สุดท้ายแล้วก็เอาตาปิดตรงนี้นะคะ เราก็จะได้แล้ว ส่วนเรื่องการปรับขนาดเราก็อยากให้ทุกคนไปดูคลิปในส่วนของการทำสติกเกอร์ไลน์นะ อันนี้เราสอนในส่วนของการวาดแล้วก็แนะนำฟังก์ชันที่เราใช้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสีพาสเทล แล้วก็เป็นการวาดรูปหมีขนมหวาน ขนมหวานที่เราวาดก็จะเป็นไอศกรีมอย่างเงี้ยแล้วเราจะ ขึ้นผ้าไว้ตรงข้างๆละกันค่ะ มันก็จะมีเป็นวาฟเฟิล มีเป็นขนมอะไรต่างๆที่เคยวาดเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น character วิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่เราใช้ในการวาดสติกเกอร์ไลน์ Bao and Friends ที่เราเข้าร่วมแคมเปญค่ะ ก็ก็ใครยังคิด character ของตัวเองไม่ออกนะคะ ก็สามารถนำ character ของทางไลน์นะคะ มาใช้ได้ค่ะในการเข้าร่วมแคมเปญสติกเกอร์ Bao and Friends นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ของเราค่ะ ที่เราเข้าร่วมวิธีการที่เราใช้ก็เป็นวิธีการนี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าก็ดู character ของทางไลน์เขาแล้วก็นำมาวาดวิธีนี้เลยค่ะแบบเป๊ะๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือแล้วก็ใช้ในแอปนี้นะคะ เป็นแอปฟรีด้วยค่ะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็จบไปนะคะ เราก็ export ออกไปเป็น พี เอ็น จี ได้ค่ะ ส่วนในแอป Procreate ค่ะ เราจะสอนเป็นสติกเกอร์เซตนี้ค่ะ You are my fluffy my love นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่แบบสีสันน่ารักสดใส ก็จะเป็นประมาณ ห้า สีที่เราใช้ ส่วนถ้าเกิดใช้สีอื่นได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นหลักนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราใช้เป็นในส่วนของตาก็จะเป็นสีที่เรา add เพิ่มเข้ามา ส่วนเขาเรียกว่าสีหลักๆอะค่ะ ก็จะเป็นสีที่เราคุมธีมไว้นะคะ ประมาณนี้ โอเค ในส่วนของอันนี้เราก็จะใช้บัตรที่ Procreate ให้มาแล้วกัน ขอใช้เป็นบัตร monoline แล้วกันเนาะ อันนี้ก็มากับ Procreate ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเขียนตัวหนังสือนะคะ เราขอวาดเป็นนี้แล้วกัน มันเป็นน้องที่หล่นลงมา นี่นะคะ เป็นโปสเตอร์ที่เราแปะไว้แล้วมันก็หล่นลงมา ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราสามารถวาด เนี่ยเราทำเป็น layer เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ layer บนมันก็จะมาทับนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ได้ปกติ ถ้าอยากรวม layer ก็เอาสองนิ้วครับฟึบ ได้ เว้นวิธีการอย่างรวดเร็ว หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากเอาสองนิ้วฟึบเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็ดึงลากลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกรุ๊ปแบบนี้ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราใช้นะคะ แล้วก็ทำเป็นฐาน ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราแบบให้มันครบวงแหละ แล้วก็สามารถเติมสีมาได้อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ครบอ่ะ มันเหมือนฟังก์ชันการเทสีในโปรแกรม Paint สมัยเด็กๆ <laughs> อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเอิมขอใช้เป็นสีขาว ทำเป็นฉลากนะคะ อันนี้เราก็จะแบบสลับสีไปเรื่อยๆค่ะ ทาน ผัก มี จริงๆสอนไปจบแล้วแต่แบบอยู่ดีก็ลืมอัดหน้าจอเฉยเลย ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะคะ อันนี้ก็ถ้าเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ วิธีการทำเงานะคะ เราไม่รู้ว่ามีวิธีอะไรบ้างเนาะ แต่นี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราใช้ค่ะ ก็ปัดไปทางขวานะคะ กด duplicate ค่ะ มันก็จะเป็นอันนึงใช่ไหมคะ กดไปที่ layer นั้นค่ะ แล้วก็กด alpha lock นะคะ จากนั้นมันก็จะล็อก layer แล้วว่าเราไม่มีทางที่จะปาดไปปาดมา มันก็จะไม่เกิน เห็นปะว่ามันก็จะไม่แบบเกินตัวหนังสือที่เราทำไปนะคะ แล้วเราก็อันนี้เราก็เลือกบัตรเป็นอันใหญ่ๆหน่อย อันนี้ไม่รู้ใหญ่ไหม เอาเป็นอันเดิมแล้วกันค่ะ monoline นะคะ ก็ปาดเลยทุกคนนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามีวิธีอะไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆใช้วิธีอะไรทำเงา ถ้ามีวิธีอะไรดีๆ ก็สามารถนำเสนอมาได้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมีวิธีอะไรบ้างนะคะ ยังไม่แน่ใจในแอปพลิเคชันอื่นเลย เราเลยแบบรู้สึกว่ายังเซียนไม่พอที่จะมาสอนนะคะ จริงๆปากกามันมันมีหัวใหญ่ได้กว่านี้มันก็จะไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้เงาสีอะไรก็ระบายสีนั้นไปนะคะ จากนั้นค่ะก็เลื่อน layer ลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปที่ลูกศรนี้แล้วก็ บึบบึบเราก็จะได้เงามาแล้ว เราอยากจะให้มันเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะ นี่ก็ส่วนใหญ่เราทำประมาณนี้เราก็จะได้เงาแหละ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วสำหรับสติกเกอร์ที่จะสีสดใสประมาณนี้ แล้วก็จะเขียนเป็นคำค่ะ แล้วก็วาดรูปประกอบนะคะ วิธีการเอาพื้นหลังออกค่ะ กดเข้าไปที่ layer นะคะ แล้วก็มันจะมีคำว่า background color ใช่ไหมคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกค่ะ จากนั้นก็ export เป็น พี เอ็น จี ได้นะคะ ส่วนวิธีการปรับขนาดค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้ไปดูคลิปวิธีการสอนทำวิธีการทำสติกเกอร์เนาะ อันนี้ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำสติกเกอร์ในแอป Procreate นะคะ จริงๆเราก็จบแล้วแหละ แต่ว่าแถมให้แอปนึงค่ะ เป็นแอป ibisPaint นะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะมาก จริงๆเราก็เพิ่งมีโอกาสได้โหลดมาลองใช้นะคะ มันก็จะเป็นนูนๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปใหม่ค่ะ กดเข้าไปที่บวกนะคะ แล้วก็ตั้ง สองพันสี่สิบแปดคูณสองพันสี่สิบแปด ค่ะ ในแอปนี้นะคะ ก็จะมีบัตรให้เลือกมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็เลือกบัตรที่ถนัดได้เลยนะ นะคะ จากนั้นค่ะไปที่ฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็กดที่นี้ มันก็จะมีความเป็นนูนๆ จากนั้นนะคะ ก็ไปที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิม แล้วก็กดอันนี้นึกออกปะมันก็จะเป็นนูนๆ ถ้าเราไม่อยากให้มันดูเป็นหนอนปล้อง <laughs> แบบนี้นะคะ ก็ ปรับที่ smooth ค่ะ ให้มัน smooth ยิ่งขึ้นได้ แล้วก็ใช้ประมาณนี้แหละที่เราใช้ เนี่ยมันก็จะดูนูนๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเงานะคะ ก็จะทำเป็นอักษรนูนๆได้แบบนี้ ทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ จริงๆจะสอนสองแอป แต่ก็แถม ibisPaint ให้อีกแอปหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ถ้าเกิดวันนี้นะคะ พูดเร็วไปตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ เราก็พยายามพูดช้าๆแล้วเนาะ เรารู้สึกว่าการวาดเนี่ยก็เป็นสไตล์ของแต่ละคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปขนม บางคนอาจจะถนัดเป็นการวาดหน้าคนนี้ก็ลองไป adapt ใช้ในการทำใน part ต่างๆแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ ยังไงก็ฝากสติกเกอร์ที่เป็นต้นแบบของเราด้วยเนาะ ใน Adobe ที่เราสอนไปสีพาสเทลค่ะ ต้นแบบก็จะเป็นสติกเกอร์ Bar and Friend อันนี้นะคะ ทุกคนก็ยังสามารถร่วมกิจกรรมได้อยู่นะคะ ส่วนต้นแบบของการใช้แอป Procreate นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ I love you are my fluffy my love นะคะ ส่วนต้นแบบของอันนี้นะคะ เราก็ใช้ในสติกเกอร์ ให้กำลังใจนะคะ เป็นเซตใหม่ล่าสุดในตอนทำคลิปเลย เราไม่รู้ว่าตอนลงคลิปนี้มันจะมีอะไรใหม่ๆออกมาไหมยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย